ต่อที่หน้า 160 นะคะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ ရုံပတိတီ ရုံပတိတီ ใบกระเจี๊ยบ ชิมเป้าแยะ ชิมเป้าแยะ กระถิน บอสกายปิง บอสกายปิง กระเพรา ไทปิงเซง ไทปิงเซง ข่า ปะเตโก ปะเตโก ขิง จิง จิง ชะอม ซูโปจี ซูโปจี ใบชา လက်ဖက် လက်ဖက် ตะไคร้ စပလင် စပလင် ตำลึง กิงโปงปิง กิงโปงปิง ถั่วเขียว ပဲစိမ်း ပဲစိမ်း ถั่วงอก ပဲပြင်းပေါက် ပဲပြင်းပေါက် ถั่วพู ပဲซาวลยาดี ပဲซาวลยาดี ถั่วแระ စားတော်ပဲ စားတော်ပဲ บวบ ခဝဲသီး ခဝဲသီး บัว ကြာပန်း ကြာပန်း เผือก ဘဲဥ ဘဲဥ มะกรูด ရှောက်သီး ရှောက်သီး มะเขือพวง ခရမ်းကစောသီး ခရမ်းကစောသီး มะระ ကြက်ဟင်းခါးသီး ကြက်ဟင်းခါးသီး มันฝรั่ง အာလူး အာလူး สะเดา တမာပင် တမာပင် มีประมาณเท่านี้นะคะ เกี่ยวกับผักเนาะ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับผักอะไรนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ขายเนาะ สามารถแอดไลน์ครูแล้วก็ถามคำศัพท์ได้ตลอดเลยนะคะ